สวัสดีค่ะ พบกับคลิปดวงความรักของชาวราศีธาตุดินช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ คลิปออกมาช้าอีกเช่นเคยนะ เพราะพี่นานามีงานประจำนะคะ ก็นะมาดูรีวิวชีวิตรักของคุณนะ ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภกันมังกรนะคะ ช่วงเดือนสิงหาว่าตรงกับชีวิตคุณหรือไม่นะคะ มาเริ่มที่ตัวคุณกันค่ะ ตัวตนของคุณเป็นยังไงใบนี้นะ อ่า ตัวคุณของคุณได้ไพ่จักรพรรดิค่ะ The Emperor ค่ะนะ คุณนะ ตัวคุณนะ เออเป็นคนที่ สุขุมนุ่มลึกนะ แล้วก็ เออเป็นที่น่าเกรงขามของบางคนนะ รวมถึงแฟนคุณด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ่า คุณเป็นคนที่มีความอดทนสำหรับทุกๆเรื่องนะ เนี่ยค่ะ และก็คุณเป็นคนที่มีวาจา วาทศิลป์เป็นเลิศนะ คุณสามารถที่จะกล่อมราชสีห์ที่ดุร้ายนะ ให้อยู่ในกำมือของคุณได้นะคะ ชาว ธาตุดินใช่ไหมคะ นะ อ่า แต่มาดูคู่ของคุณหรือคนที่จะเข้ามากันนะคะ อ่า คู่ของคุณก็เป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะ ชาวธาตุดินเหมือนกันนะ ไพ่ The Devil นะ ตัวตนของคู่ของคุณนะ เป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วรักจริง รักจนแบบหลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้อง อย่านอกใจนะ อย่านอกใจชาว เอ่อ ธาตุดินอันนี้นะ พอได้ไพ่ The Devil เนาะ เขาจะเป็นคนที่รักและหึงหวงคุณมาก แทบไม่ให้คลาดสายตา ข้อดีของการที่คุณมีคู่ที่รักคุณมากมายขนาดนี้ก็คือเขาจะไม่นอกใจคุณแน่นอน แต่ข้อเสียก็คือคุณอาจจะรำคาญเขาได้ในการที่เขาจะต้องเกาะติดคุณทุกสถานการณ์นะคะ อ่า ใครมีคู่แบบนี้ เม้นกลับมานะว่าคุณรู้สึกรำคาญหรือว่าคุณรู้สึกชอบนะที่เขาแบบ หึงหวงคุณดูเหมือนคุณมีค่าสำหรับสายตาของเขานะคะ อ่า นี่ค่ะ และเขาก็จะหงุดหงิดทุกครั้ง เวลาที่คุณ กลับบ้านผิดเวลา หรือเวลาที่คุณตอบแชทช้า นะ เวลาที่คุณตอบแชทช้า หรือเวลาที่ คุณไปไหนแล้วไม่บอกเขา เขาจะหงุดหงิดนะ จะเป็นคนที่เอาแต่ใจนิดนึงนะ ถึงบางครั้ง เขาจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ แต่เขาก็ ไร้เหตุผลในเรื่องของ เอ่อในเรื่องของแบบความรักนะเหมือน ยังไงอ่ะ คุณจะต้องแบบได้ดั่งใจเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม อ่ามาดูสถานการณ์ของคุณนะคะว่าคุณรู้สึกยังไง บางครั้งคุณก็อยากจะมีอะไรที่เป็นความลับบ้างนะเป็นโลกส่วนตัวบ้างนะคะ ไม่ค่อยอยากที่จะเปิดเผยอะไรกับใครทั้งหมดนะ เหมือนคนเราก็จะต้องมีมุมที่เป็นความลับมั่งเช่นกันนะคะ นะถ้าบางเรื่องเนาะไม่จำเป็นจะต้องเปิดเผยให้ใครรับรู้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่บางทีแบบว่าอาจจะไม่ได้นอกใจแฟนหรอกแต่อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยคิดว่าเปิดเผยไปเขาก็ช่วยอะไรเราไม่ได้หรือเปิด เปิดเผยไปก็ ไม่ ไม่ดีอะค่ะไม่ดีกับตัวคุณอะไรเงี้ยนะคะเนี่ย บางครั้งคุณอาจจะ อยากจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แฟนบ้างเช่นแอบไปทำสวยเสริมสวยมาแล้วแบบ เจอหน้าแฟนครั้งแรกให้แฟนตะลึงไปเลยเนาะแต่คุณไม่ได้ขออนุญาตเขาไงตอนที่คุณจะตอนที่คุณจะไปทำนี่คุณไม่ได้บอกเนาะว่าคุณจะไปทำอะไรนะอาจจะแอบไปกันนะคะบางท่านอาจจะไป สักคิ้วสักปากเสริมโงเ่เฮงอะไรอย่างเงี้ยนะนี่เป็นไพ่แห่งการเสริมสวยและศัลยกรรมได้เช่นเดียวกันนะคะอ่า มาดูสถานการณ์ของเขานะคะนี่ อ่า ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงเขาก็ยังคงจะรักคุณนะเนี่ยไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เขาก็ยังคงจะรักและคิดถึงคุณนะ ถึงบางครั้งอาจจะมีอะไรมากั้นขวางเหมือนทำให้คุณกับเขา ไม่ได้อยู่ใกล้กันตลอดเวลาเนาะแต่ในเรื่องการสื่อสารในโลกออนไลน์นี่เขาพยายามที่จะติดต่อคุณตลอดเนาะอ่าแต่มีบางครั้งที่คุณอ่ะ จะห่างหายไปหรือคุณจะทำอะไรลับหลังเขาโดยไม่บอกเขาอะไรเงี้ยค่ะ อ่ามาดูบทบทสรุปของคุณและคู่ของคุณนะชาวราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกร นะ อ่ามาดูกันค่ะบทสรุปของคุณนะ นี่ไง บอกแล้วว่ายังไงเขาจะรักคุณแต่ว่าถ้าคุณไม่สนใจนะ ถ้าคุณไม่สนใจหรือคุณเบื่อในความที่เป็นเขานะเนี่ยค่ะในการเกาะติดสถานการณ์เจนะว่าไม่ว่าคุณจะไปไหนทำอะไรต้องรายงาน นะและตัวคุณจะมีความรู้สึกอึดอัดแบบว่าเหมือนคุณ อยากอยู่คนเดียวอยาก อยากมีเรื่องส่วนตัวอยากมีความลับที่ไม่ต้องบอกใครนะ อ่าถ้าคุณทำเพิกเฉยกับเขามากๆนี่เขาจะจะหันหลังจากไปนะแปดถ้วยค่ะ หันหลังจากไปอย่างเหงาๆอารมณ์ยังเศร้าสร้อยอยู่เนาะนะคะ อ่าคุณดูว่าเขาจะแค่งอนจากคุณหรือว่าเขาจะหันหลังจากคุณไปเลยนะคะ ดูจากไพ่กองที่สองค่ะเราเลือกกันไว้สามใบนะคะ อ่า เขามีเกณฑ์จะกลับมานะ กลับมานี่หันหน้ากลับมาค่ะ กลับมาพร้อมด้วยของฝันของฝากเปนะ เปคุณนะคะ อ่า อยู่ที่ว่าคุณจะรับหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่คุณก็เบื่อค่ะ คุณเบื่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ในความสัมพันธ์ที่แบบว่า เออ ไปไหนก็ต้องบอกอะไรเงี้ย ทำไมฉันจะต้องบอกคุณทุกเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ คุณมีความรู้สึกเบื่อหน่ายอยู่นะคะ เบื่อหน่าย แต่ก็คิดถึงในคุณงามความดีของเขานะ หรือว่าคุณก็คิดถึงในสิ่งที่เขาจะเปย์คุณค่ะ คนนี้ก็เปย์ดีนะ แต่เสียอย่างเดียวเนาะ เขาเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกแล้วก็ตามติดคุณมากเกินไปค่ะ อ่า เรียงไพ่เข้าในกรอบนิดนึงเนาะ อ่า มาดูใบสรุปใบสุดท้ายของสำรับนี้ค่ะ อ่า นี่ค่ะ ถ้าคุณคบคนนี้นะนี่ อนาคตคุณนายรออยู่ค่ะ เขาพร้อมที่จะเปย์คุณความสุข ความสมบูรณ์นะ ความสุขสมบูรณ์พูนสุขนะคะ นี่ค่ะ ได้ไพ่คุณนายเลยนะคะ อ่า คุณต้องยอมรับข้อเสียของเขาให้ได้นะคะ ถ้าเขาหึงคุณมาก เท่ากับว่าเขารักคุณมากนะ คุณจะต้อง คุณจะต้อง เอ่อ ทบทวนการกระทำของตัวเองดู แล้วก็ทบทวนสิ่งที่เขาเป็นว่า ถ้าเขาเป็นขนาดนี้คุณยอมรับได้ไหม หรือว่าคุณจะคุยกับเขายังไงให้ปรับจูนกันได้คนละครึ่งทางเนาะ แล้วกลับมาเริ่มกันใหม่นะคะ อาจจะแค่การงอนกันแล้วก็จากไปชั่วคราวเนาะ ยังไงคนนี้ก็จะได้กลับมาค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะพามาดูไพ่อีกสามใบนะคะ อีกสามใบนะว่าคนคนนี้ใช่คู่ของคุณไหมชาวราศีธาตุดิน จะมีโอกาสปรับจูนกันได้ไหมนะคะ อ่า ไพ่สามใบค่ะ ใบแรกคือ อ่า ใบแรกคือไพ่จัสติกไพ่แห่งความยุติธรรม ไพ่แห่งการตัดสินใจนะ คุณก็ตัดสินใจนะ ชั่งใจดูระหว่าง ความถูกต้องกับความถูกใจนะ ชั่งใจดูนะคะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะ อ่า ใบที่สองได้ The Tower ค่ะ นะ ระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะ จะถล่มทลายนะ แตกกระสานต้านเซนไปคนละทิศละทางค่ะ เหมือนทางใครทางมันค่ะ อีกคนออกประตูอีกคนออกหน้าต่างอะไรเงี้ยค่ะ ออกหน้าต่างทั้งคู่แต่คนละรูกันอะไรเงี้ยค่ะ อ่า ดูใบสุดท้ายนะ จะมีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนนะ อ่า The High Priestess ค่ะ ไพ่แม่ชีค่ะ มีเกณฑ์จะได้อยู่คนเดียว หรือมีเกณฑ์ที่ จะได้ไปปฏิบัติธรรมนะ แบบเบื่อความรักสักครั้งหนึ่งแล้วก็ สักพักหนึ่งนะ ประมาณนี้สักพักหนึ่งแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมถือศีล <laughs> นะ ให้จิตใจสงบอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ชาวราศีพฤษภนะคะ อ่า เดือนนี้นะ เดือนนี้ไม่ใช่ว่าความรักไม่เด่น แต่บางทีความรักเด่นจนเกินไป ความรักนะ ถ้ารักกันมากเกินไปก็ไม่ดีเนาะ ไม่ให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ นะ ไม่ให้อิสระในความคิด ไม่ให้อิสระเรื่องการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างลำบากนะ ถ้าเกิดว่าใคร ที่เข้ามาชมนะ เอ่อ ไม่ได้เป็นชาวธาตุดินนะ และคุณกำลังทำพฤติกรรมแบบว่าตามติดชีวิตแฟนคุณกระดิกกระเดี้ยไปไหนไม่ได้เลย ให้ดูคลิปนี้เนาะ เอ่อ คนเราเนาะมันต้องให้อิสระซึ่งกันและกันนะ เอ่อ ให้เวลา ของการเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดตามติดไปคู่คุณก็รำคาญนะ แบบ ไม่มีความ อิสระในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะแย่เนาะ อ่า ถ้าชีวิตคู่ใคร ใครเจอแบบนี้นะ เม้นมาด้วยนะคะ ส่วนจะยังคบกันต่อหรือไม่ยังไงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะ แต่คุณชาวธาตุดินคุณจะมีสถานการณ์แบบนี้เข้ามาในชีวิตนะ ในเรื่องความรักของคุณนะคะ ก็ขอบคุณชาวธาตุดินนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้พี่นาไม่เปิดหน้านะคะ เพราะว่าเออพี่จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ค่อยสบายอยู่เนาะ มัน หน้าตาก็ไม่ค่อยผ่องใสนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่นานาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะ ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ